ก็วันนี้ ทาง FAO เขามี มากับสมาคมสัตวแพทย์คุมฟาร์ม นะครับเขาจัดการอบรมเรื่องของ สารตกค้างจุลินทรีย์ตกค้างในตัวสัตว์ ในประเทศไทยที่ยังมีมากอยู่นะฮะอบรมให้ความรู้เกษตรกร ทางสมาคมสัตวแพทย์คุมฟาร์มเขาก็เลย ช่วย อบรม GAP ต่อ ครึ่งวันแรกจะเป็นของเรื่องเชื้อแบคทีเรียนะครับ ครึ่งวันตอนบ่ายจะอบรม GAP ให้กับเกษตรกรที่ยังตกหล่นนะฮะ จำนวนมากพอสมควร เพื่อจะเป็นใบเบิกทางที่เขาจะต้องไปขอใบอนุญาตทำฟาร์มถ้าไม่อบรมนี่ก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะมันมีหลักเกณฑ์ของกรมปศุสัตว์เขากำหนดเอาไว้นะครับ ถ้ารายย่อยก็ราคาสถานการณ์การเลี้ยงก็ยัง ผมว่าถ้าเป็นการเลี้ยงนะฮะก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะเรื่องโรคก็ ยังไม่มีข่าวที่จะมี ช่วงหลังนี่ยังไม่มีนะฮะเพราะเราก็ให้ความรู้มาทั้งปีเลยฮะทั้งปีที่แล้วเนี่ยเรามีการอบรมเกษตรกรส่วนมากทั้งน่าจะทั่วภาคจะได้รับรู้ไปแล้วเรามีระบบ ของอาจารย์เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบป้องกันไบโอทั้งหมดเลยก็ทำให้เขา เริ่มดีขึ้นนะแล้วก็กลับขึ้นมาเลี้ยงได้พอสมควร แต่ว่าก็ยังมาเจอเรื่องปัญหา เรื่องราคาที่มันตกต่ำนะฮะ ถ้ารายย่อยตอนนี้ก็ตั้งแต่ 62 ถึง 65 บาทรายย่อยนะฮะ 62 ถึง 65 อันนี้คือย่อยจริงๆแต่ว่าระดับ ฟาร์มระดับกลางไปหาใหญ่นะฮะได้ตั้งแต่6ถ้าเป็น ขายปลีกนะฮะจะได้ถึง72นะฮะ72หรือ74นะครับถ้าขายส่งเป็นรถ จะได้ประมาณ68 ถึง 70 บาท ครับ ตรงนี้เราพยายามจะ แก้ ช่วยแก้เรื่องการขยับราคาไม่ได้นี่แหละ เพราะเป็นปัญหาหลักใหญ่เลยเพราะเกษตรกรต้องอาศัยรายย่อยเนี่ยต้องอาศัยโบรกเกอร์ที่จับไปตามเขียงนะฮะท่านี้มันยังมีอาจจะมี รายไอ้พวกหมูที่ยังไม่ถูกต้อง อาจจะยังมีอยู่แล้วคนก็เลยไป ตามเขียงก็เลยไปซื้อพวกนี้มาขายด้วยนะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นรายใหญ่ที่ทำรูปแบบการตลาดมันเปลี่ยนนะรายใหญ่เขาจะขายเป็นหมูซีกแล้วเขียงก็รับหมูซีกมาก็เลยทำให้เกษตรกรรายย่อยไม่มีคนรับไปรับซื้อ ก็เลยทำให้ก่อให้เกิดปัญหา อนาคตราคาก็น่าจะดีขึ้น หวังว่าการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะมีรัฐบาลที่เข้าใจถึงปัญหาของเกษตรกรนะฮะ จะได้มาช่วยกันแก้ไขนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับฟังแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านการอบรม เชิญชวนนะฮะให้ไปที่ ขอนแก่น วันที่ 22 ที่ราชาวดีโรงแรมราชาวดีนะครับ